สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะมาพบกับกับช่อง Moo Family Style นะคะ ต้องขอโทษขออภัยอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทุกคนค่ะเนื่องจากว่าออมสินนะคะบ่ได้ลงคลิปเมื่อวานเนาะ ด้วยภารกิจที่เร่งด่วนจริงๆค่ะก็เลยบ่ได้ลงเนาะค่ะมามื้อนี้ออมสินสิพาไปตลาดนัดมือสองนะคะอ่าว่าเขาตลาดนัดมือสองอยู่หม้องนี้นะคะ เขาเป็นจั่งใดแน่เนาะค่ะเนาะ ไปเบิ่งกันค่ะ แต่ว่าหม้องที่ออมสินไปนะคะ มันก็เป็นมันก็บ่ค่อย ใหญ่ปานใดเนาะ
Flower also
ไปเบิ่งกัน ค่ะว่าเขาขายอิหยังแหน่นะคะเนี่ยค่ะอยู่ไฟนะคะ
They sell flower also อ่ะ
ทุกคนค่ะ บ่แม่นอยู่ไฟเนาะอยู่อ่าเขาเอิ้นอิหยังนะเทไซนะคะ ทุกคนไปมาเบิ่งกันค่ะ เนี่ยค่ะ ว่าเขาขายอิหยังกันแน่เนาะค่ะจะคือจั่งบ้านเราบ่จั่งซี้นะคะ เดินดูไปพร้อมกันนะคะ ทุกคน
Hiya, are you here? What? All right. <laughs> Right, okay. Right. Yeah, I'm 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 at Dayport. Right, okay. I had to go and conceal the wheelbarrow and stuff like that.
ตลาดนัดอยู่นี่นะคะส่วนมากนะคะ เขาก็สิเอาเสื้อผ้ามือสองเนาะ มือสองนะคะมาขายนะคะ ทุกคนค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็เอาเสื้อผ้าที่เจ้าของบ่ได้ใช้นะคะ มาขายนะคะ เหมือนกับเราโละนะคะ
อืม
เอามาขาย พวกอ่าถ้วยจานชามเขาก็เอามาขายค่ะ รองเท้าเขาก็เอามาขายค่ะ ทุกคนค่ะ เนี่ยค่ะ ผลมงผลไม้ก็ขายค่ะ แต่ก็บ่ค่อยเยอะปานใดนะคะ ทุกคนค่ะ เนี่ยค่ะ ซีดีเก่านะคะก็เอามาขายค่ะ ระหว่างที่ออมสินพากไปนำออมสินก็จิบกาแฟไปนำนะคะ ทุกคนค่ะ เพราะว่าตอนนี้จะเป็นช่วงเวลาประมาณตีสี่สี่สิบห้านะ เพราะว่าเดี๋ยวออมสินจะตีห้าออมสินก็จะต้องไปทำงานแล้วนะคะ เพื่อให้ทันลงประมาณหกโมงเช้าอยู่นี่นะ ถ้าหกโมงเช้าอยู่นี่ก็สิประมาณประมาณเที่ยงนะคะ ที่ทุกคนได้เบิ่งนะคะ ทุกคนค่ะ เนี่ยค่ะ
Yeah.
อันนี้ก็จะเป็นของเด็กน้อยเล่นนะคะ ของเล่นเด็กน้อยนะคะ เว้ากลับไปกลับมาเนาะ เนี่ยค่ะตาหมูสนใจตรงนี้มากเลยนะคะ
อืม
อุปกรณ์นะคะ อุปกรณ์การเกษตรนะคะ ทุกคนค่ะ เนี่ยค่ะ มีค้อนใหญ่นะคะให้เราเลือกนะ ตาหมูมาสนใจกางเกงนะคะ เนี่ยค่ะ กางเกงที่เราสนใจนะคะ แต่ว่าเราบ่ทันได้ซื้อตอนนี้นะคะ เราสิย่างมาเบิ่งอีกรอบหนึ่งนะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะ That's one over there. Get saw over there. นางสนใจนะคะทุกคน ฝั่งทางนี้ก็เป็นรองเท้ามือสองค่ะ ฝั่งทางนี้ก็จั่งที่ทุกคนเห็นล่ะค่ะเนี่ยเสื้อผ้ามือสองนะคะ อืม ตาหมู มีหนังสือขายนำนะคะทุกคน
Put it on top of your barbecue.
อ๋อ มาหาเบิ่งมาเลือกซื้อนำกันเด้อค่ะ ของกระจุกกระจิกก็มีนะคะทุกคนค่ะ เป็นแก้ว เป็นแก้วเล็กๆนะคะ เป็นพวกช้อน พวกหยังเซี้ยค่ะ พวกขวดนะคะ ต่างๆนะคะ ของ อ่า ของใช้ พวกเลื่อย พวกหยังก็มี รูปภาพก็มีนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ ถามว่ามันมีหยังพิเศษบ่ มันก็บ่มีหยังพิเศษนะคะทุกคนค่ะ มันก็เหมือนการขายของมือสองบ้านเราเนี่ยล่ะค่ะทุกคน เอาของเก่ามาขายนะคะ
So it's the same thing.
อืม เอาเสื้อผ้า รองเท้าแตะ
Oh yeah.
พูนยาวไปถึงพูนเลยนะคะ ทุกคนค่ะพูนน่ะ เนี่ย ถ้าแม่นตลาดนัดบ้านเราเขาก็จะเปิดเพลงเสียงดังๆเนาะค่ะทุกคน
Mm-hmm.
โอ้ เสื้อสีเหลืองนี่ก็สดใสอีหลีเดะ ถ้าได้ซื้อไปก็บ่รู้ว่าสิใส่ในโอกาสหยังนะคะ หนังสือก็เยอะนะคะเนี่ยเขามาขาย กรอบรูปรูปภาพนะคะ
Dress, honey.
เอา where for work at farm เลย
Huh?
Where for work at farm เหรอ
ทุกคนอย่าเพิ่งหลายตาและตาลายนะคะ ออมสินพากอยู่นี่ ออมสินก็เริ่มตาลายแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ เขาขายหยังน้อยเนาะ ออมสินนั่งพากตอนตีสี่ ตอนนี้ตีสี่ห้าสิบสี่นาทีแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ นั่ง นั่งพากไปนำเบิ่งไปนำนะคะ ทุกคน
อืม
ไอ้คันที่จะฟ้าวแบบรีบๆเดินก็เดี๋ยวทุกคนสิบ่ได้เห็นนะว่าเขาขายอิหยังกันแน่นะคะ เนี่ยค่ะ เสื้อผ้านะคะ ของกระจุก กระจิกต่างหูต่างหูก็มีนะ
They have my size
คะพวกหินพวกหยังก็มีนะคะ
They have my
ที่เขาขายกันนะคะ ทุกคนค่ะ
Yeah.
อืม
Look at this one.
Hmm?
โอ้ ฟังทางนี้ก็รองเท้านะคะ
Zero.
ทุกคน
Zero.
Look if you want.
No, because it's
ออมสินสนใจเสื้อกางเกงนะคะ ไว้ใส่นะคะ
only fourteen.
Twelve, twelve, twelve.
เนี่ยค่ะ
See if it's coming from the same place.
เขาก็จะมีประมาณนี้ล่ะค่ะทุกคน เสื้อผ้าแบบนี้แหละ ที่ใส่แล้วแล้วเบื่อแล้วก็มาขายนะคะ หรือบางทีก็ไปรับต่อๆมานะคะ
Yes, selling.
ออมสินก็บ่รู้ดอก ออมสินก็เว้าไปซั้นนั่นล่ะ
It is quite good for to
<laughs> เอาความเป็นจริงอะ
recycle.
เขาน่าจะเอาเสื้อเก่าๆเขาล่ะมาขาย ว่าง่ายๆ อืม กระโปรงกระเป๋าก็มีเด้อทุกคน
อืม
เนี่ยค่ะ กระเป๋าก็มีนะคะ แต่ออมสินบ่ บ่ค่อยอยากซื้อกระเป๋าเยอะนะคะทุกคน เพราะว่ามันบ่ได้ใช้เนาะ ออมสินใช้แต่กระเป๋าพายเดินทางในการทำงานนะคะทุกคน แล้วก็ถ้าสิไปในเมืองก็กระเป๋าอันเก่านี่ล่ะค่ะ ใช้สะดวกได้ทุกที่นะคะ ไปปาตงปาร์ตี้กับหมู่เขาบ่ก็บ่ล่ะค่ะทุกคน เพราะว่ามันก็ต้องมีกระเป๋าเฉพาะนะ ออมสินขี้คร้านไปนะคะ ก็เอาแค่กระเป๋านี่ล่ะค่ะ ใช้ชีวิตชิลๆของเราไป โอ้ เสื้อตัวนี้ เสื้อกันหนาวตัวนี้เป็นตาอุ่นแท้ ตอนที่ช่วงที่ออมสินเดินนะทุกคน อากาศเย็นนะ อากาศอยู่ที่เทไซนี่เย็นมากๆเลย อากาศหนาวนะคะ
อืม
อืม ก็เลยจะแบบมองหาเสื้อผ้าแบบอบอุ่นอบอุ่นแน่นะคะทุกคนค่ะ
อ๋อ yes อืม
อืม เขาขายหยังน้อนี่เนาะ ตาข้อยเริ่มลายแล้วเดะนี่ ทุกคนว่าเขาขายหยังนี่ อย่าลืมคอมเมนต์แหน่เด้อนี่ โอ้ ตุ๊กตา ตุ๊กตา <laughs> กระแจกันนะคะ โอ้ย ข้อยอยากใส่แว่นเด้นี่ ข้อยพากไปนำ ข้อยก็เบิ่งไปนำเนาะทุกคน บ่แม่นหยังเดะ ข้อยก็จำบ่ได้เดะช่วงเวลาที่ข้อยไปมัน เออ นี่ ไอ้ช่วงนี้นะ มันเป็นช่วงเช้านะคะทุกคนค่ะ หลังจากที่ออมสินเลิกงานมาแล้วนะคะ ออมสินก็ให้เพิ่นพามาเบิ่งค่ะ บ่เคยพามาเบิ่งเนาะ มีบอนนำนะคะทุกคน บอนไซนะคะ ที่เป็นต้นไม้ขนาดเล็กนะคะ เขาก็มาขายนะคะ ฝั่งทางนี้ก็เป็นต้นไม้ธรรมดานะคะทุกคน เขาก็มีต้นไม้ขายนะคะ แล้วก็มาเบิ่งฝั่งทางนี้นะคะ ออมสินนะคะ ซื้อเสื้อผ้าฝั่งทางนี้ล่ะค่ะทุกคนค่ะ อืม ย่างจนสิครบรอบแล้วนะคะทุกคนค่ะ ก็เลยเออหาซื้อจักตัวเถาะ เอ่อ ตลาดนัดนะคะ อยู่นี่นะ มันจะมีช่วงทุกเสาร์ เสาร์ เสาร์หรืออาทิตย์นี่จำไม่ได้นะทุกคน แล้วก็เป็นช่วงเช้านะคะ ถ้าเราสิมาวางของขายนี่ เขาบอกประมาณ สิบเจ็ด พาวน์นี่แหละค่ะ ที่จะ เราต้องเสียเงินให้ทางตลาดนะ แล้วก็มาวางของขายนะทุกคน ออมสินน่า เท่าที่ออมสินได้ยินคร่าวๆนะ ประมาณนี้นะคะ
Oh, it's cool.
มาเบิ่งลาดเลาก่อนเพื่อเจ้าของสิขายหยังนะคะทุกคน
<laughs> Hey, man. Yeah, yeah, you too, like that.
เอ๊ อ๋อ อันนี้เบาะ เบาะเนาะ มีเบาะนำนะ เสื้อนะ โอ้ เล็งเสื้อตัวนี้ไว้เฮ็ดงาน
Mm.
อืม เสื้อสวยๆก็มีนะคะทุกคน ราคาบ่แพงนะ ห้าพาว หกพาว ถ้าคิดเป็นเงินไทย ก็
May go get this one.
สองสาม ร้อยนะคะ
Have size, have my size on.
นี่ ออมสินซื้อเนี่ยค่ะ กางเกงตัวนี้ตัวหนึ่งนะคะ
Hmm.
บ่แม่นกางเกงตัวนี้นะคะ นู่นกางเกงลาย เพราะว่าตัวนี้มันตัวน้อยนะคะ แล้วก็ซื้อเสื้อสีดำนะคะ อีกตัวหนึ่งนะคะทุกคน นี่ค่ะ เสื้อตัวที่ออมสินจับเนี่ย ออมสินซื้อนะคะ นี่เลยนะคะ บ่แม่นตัวนี้เด้อ ตัวว่างหันตัวแรกนะที่ออมสินจับนะคะ ใส่ ใส่สบายสบายทุกคน ออมสินซื้อมาใส่แล้วใส่สบายอีหลี ถ้าเราไปซื้อตามร้านเขาเนี่ยค่ะ กางเกงตัวเนี้ยที่ออมสินซื้อมา ถ้าเราไปซื้อตามร้าน ตามร้านค้าที่แบบเป็นช็อปนะ มันก็จะค่อนข้างแพงเนาะ ซื้อของมือสองนี่แหละทุกคน ใส่สบายอีหลีเดะ นี่กางเกงตัวนี้ตัวหนึ่งนะคะ จับแล้วจับอีกนะคะ ตัวนี้ตัวหนึ่ง อ่า
How you thinking?
ทั้งหมดนี่ประมาณ สิบพาวด์นะคะ
This is okay, no? You can, I don't know what size.
ตัวที่หนึ่งนะคะ บ่ให้เบิ่งตอนเลือกนะทุกคน ที่ออมสินจับนั่นคือออมสินซื้อนะ สองตัวประมาณสิบพาวด์นะคะ ไปเบิ่งหม้องต่างๆ ตาหมูก็สิได้ อ่า หม้องไอ้เพิ่นซื้อเครื่อง บ่แม่นซื้อเครื่องเนี่ย แนวฉาบนะคะ แนวฉาบปูนนะคะมานะ เพื่อว่าเพิ่นสิได้ อ่า ฉาบปูนหม้องที่เพิ่นเฮ็ดไอ้ greenhouse นะคะทุกคนค่ะ ค่ะ ทุกคนว่าจั่งใดนะคะเนี่ยค่ะ กรอบรูปก็มีนะ ออมสินได้เสื้อตัวหนึ่ง แล้วก็ เอ่อ กางเกงตัวหนึ่งนะคะทุกคนค่ะ
อะไรอะ
อันนี้สีเก่าๆที่เขาบ่ได้ทาแล้วเขาก็มาขายนะทุกคน สีเก่าๆอ่ะ อืม เพราะสีมันราคาแพง
เอ่ม I'm not sure.
ตาหมูก็ได้กางเกงตัวหนึ่งนะคะทุกคนค่ะ แล้วก็ไอ้อิหยังนะ ชุดย่างบาร์บีคิวหนึ่งชุดนะคะทุกคนค่ะ
Mm, for like the desire.
เนี่ยค่ะ แล้วก็พากันกลับนะคะ บ่ได้อิหยังดอกพากันแบบว่ากำเงินไปนี่ประมาณยี่สิบพาวด์เด้ทุกคน อืมบ่ได้กำไปหลายเดะ นี่เลยนะคะ ทุกคนเขาก็เนี่ยค่ะพาย่างนะคะ มาเที่ยวตลาดกันนะคะ บรรยากาศก็คล้ายๆตลาดบ้านเราค่ะทุกคน แต่ว่าเขาแค่บ่ได้เปิดเพลงเนาะ ถ้าเป็นแบบบ้านเราเขาก็เปิดเพลงนะ
Mm.
ข้อยคิดว่าข้อยต้องใส่แว่นแล้วล่ะทุกคน เพราะว่าข้อยรู้สึกว่า เวลาข้อย อ่า พากย์ไปนำ ข้อยเบิ่งไปนำ ข้อยเห็นหยังบ่ค่อยชัดแหม เนี่ยค่ะ ไอ้เพิ่นก็ขายต้นไม้คือกันนะ ต้นไม้เจ้านี้ขายดีแท้นะคะทุกคนค่ะ อืม พากันย่างมาเบิ่งฝั่งทางนี้อีกนะคะ ว่าเขาขายอิหยังแหน่นะคะ เบิ่งทั่วๆไปค่ะ เบิ่งทั่วๆเลย เพราะว่ามันก็บ่ได้ใหญ่ปานใดนะคะ ตลาดนี้นะ
Toys.
Oh, shut.
พามาเบิ่งผู้บ่าวส่ำน้อยนะคะ ย่างกายก็แอบจะแซะแหน่จักหน่อยนะคะทุกคนค่ะ เว้าไปนะคะ อันนี้ก็อุปกรณ์การช่างนะคะ เนี่ยค่ะที่ตาหมูซื้อนะคะ แนวฉาบนะ ได้แนวฉาบมาอันหนึ่งนะคะ มีฮอดแนวเครื่องปิ้งขนมปัง ล้อลงล้อรถ โอ้ มีหมดนะคะ มันมีหยังเป็นตาซื้อบ่ เอาความเป็นจริง บ่ ทุกคนบ่มีหยังแนวเป็นตา
What's for this?
That?
ซื้ออีหลีในสายตา
That.
Mm.
ของออมสินนี่ อืม
It's not what you think it is.
Mm.
I think it's a rice cooker. It's not got any wire on it.
เนี่ยค่ะ เพิ่นก็เลือกนะคะ นี่แหละ ตัวนี้แหละที่เพิ่นซื้อนะคะทุกคน จักบาทวะ หนึ่งพาวหรือห้าพาวนี่จำบ่ได้
Got that.
ได้ของแล้วก็พากันขี่รถกลับบ้านค่ะทุกคน คลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ